อาจารย์ฮะเป็นนักศึกษานี่ลงทุนอะไรดีฮะ อยากรู้ใช่ไหมคะ ติดตามมันนี่มันแน่ EP นี้ได้รู้แน่ค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับอาจารย์รักแล้ว อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้นี่ไง พอเราพูดถึงนักศึกษาใช่ไหมเอาเปลี่ยนชุดไม่ทันน่ะ
นี่ อ๋อมันเรียนออนไลน์
อ๋อเรียนออนไลน์เรียนออนไลน์จ้ะ
อ่าไม่งั้นปกติจะใส่ชุดนักศึกษาใช่ไหมเนี่ย
ใส่ชุดนักศึกษาแล้วบีบเสียงเล็กนิดนึงอาจารย์คะเสียงสองอะไรอย่างงี้อาจารย์เจอคำถามนี้บ่อยไหม
เสียงสองเสียงสอง บ่อยมากทุกเทอม
จริงเหรอ
ทุกเทอมเด็กจะถามว่าอยากลงทุนทำยังไงเริ่มที่ไหน
แต่ก็แสดงว่าเด็กสมัยนี้สนใจเรื่องของการล่
ใช
งทุน
แล้วเวลาเรา survey ดูนะคะว่ามีความสนใจลงทุนหรือเขาลงทุนอะไรไปบ้าง
อ่า
ก็จะประมาณ
อืม
10%นะ
อืม
ที่ลงทุนอยู่แล้ว และเร้าใจมากค่ะ
อ๋อเหรอ
คือลงทุนทั้งหุ้น ทั้งคริปโต
เด็กลงทุนคริปโต
คริปโตบิตคอยอะไรนี่เขารู้จักหมดสำหรับกลุ่มที่ลงทุนอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม
รวมถึงประเภทเสี่ยงๆนะ
อ๋อเดี๋ยว 10%เนี่ยคือลงทุนอยู่แล้ว
อ่า อยู่แล้ว
อันนี้คือกลุ่มที่ไม่ได้ถามอาจารย์
ใช่ไม่ได้ถาม แต่ก็ถามนะเขาก็จะชวนคุยนู่นนี่ค่ะ
อ่า อ๋อ อ่ะที่เหลือ
ที่เหลือก็จะอีกสักครึ่งหนึ่งครึ่งห้องเนี่ยค่ะ50%เนี่ย
อืม อืม
เราถามเขาเนี่ยเราก็จะได้คำตอบว่า อยากลงทุน
อ่า
มีเงินพร้อม แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง
อืม
เนี่ยมีทุกเทอม
อืม
นี่เมื่อวันก่อนสอนไปเรื่องเรามันต้องวางแผนการใช้จ่ายการออมก่อนใช่ไหมคะ
อ่า
เด็กก็บอกเมื่อไหร่จะได้เรียนเรื่องลงทุนคะอยากเรียนเรื่องลงทุนอย่างนี้
โอ้ยไม่น่าเชื่อเนาะ
ครูก็ถามก่อนว่าหนูอายุ 20แล้วหรือยัง
ไม่น่าเชื่อ อันนี้กฎข้อแรกเลย
ข้อแรกอายุ 20 หรือยัง
อะไรไอ้พวกที่ลงทุนไปแล้วอ่ะอาจารย์
ก็อาจจะบัญชีพ่อแม่
อ๋อ
หรือไม่ก็เด็กเด็กโคงเด็กโตปี3ปี4
ที่เขาอายุเกิน20ไปละ
ใช่ เพราะวิชาที่สอนเป็นวิชาเลือกเสรี
อันนี้ลงทุนได้
ก็เด็กเรียนตั้งปี1ถึงปี4เลยค่ะ
อืม อืมอืม
งั้นเด็กโตๆอายุเกิน20เนี่ยก็จะเปิดพอร์ตเองได้ค่ะก็เล่นในชื่อตัวเองได้เลย
อืม อ๋อแสดงว่าตามกฎถ้าเราอายุถึง20แล้วเราสามารถเปิดพอร์ตได้
เปิดบัญชีได้เองเลยบัญชีลงทุนใช่ค่ะ
อ่า จะไปซื้อขายหุ้น
ได้กองทุนรวมได้
คริปโต กองทุนได้แต่ถ้ายังไม่ถึงคุณอาจจะต้องใช้พอร์ตพ่อแม่
ได้ ก็ ใช่ ก็ต้องคุยกับผู้ปกครองนะคะใช้พอร์ตชื่อคุณพ่อคุณแม่
อืม
เด็กสุดที่เคยเห็นนะคุณการเขาเล่นหุ้นนะ
อืม อืม
เด็กเนี่ยชื่อหลักทรัพย์ ชื่อจริงชื่อหลักทรัพย์
นายหลักทรัพย์
นายหลักทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อน้องหุ้น คือแบบพ่อแม่บิ้วมาแนวนี้
พ่อแม่
แล้วคนนี้อยู่ประมาณม.3 ตอนที่เจอกันอ่ะ ก็คือเทรดหุ้นให้พ่อแม่แหละ
เหรอ
อันนี้คือพ่อแม่พร้อม แล้วก็อยากให้ลูกเรียนรู้ก็จะให้เขาเลย
คือมาปูมาเวนี้เลยปูมาเวนี้อืม
ใช่เพราะฉะนั้น ยุคปัจจุบันนะ
อืม
ไม่เกี่ยวกับวัยไม่เกี่ยวกับอายุ
อืม อืม
อยู่ที่ว่าเราพร้อมแค่ไหน
อ
ก็ลุยไปเลืยอ่ะตอนนี้เราโดยทั่วๆไป
ม อ่า
ก็ 20
อืม อ่า 20 อืม
ถือว่าพร้อม ถือว่าโตดูแลตัวเองได้
อืม อ่า
ก็เปิดพอร์ตได้
อืม
เปิดพอร์ตหมายถึงเปิดบัญชีเพื่อลงทุน
อืม แต่ทีนี้อะไรอะที่เหมาะกับนักศึกษา
อืม
วันก่อนได้ยินว่ามีเด็กมาถามเรื่อง RMF
ใช่ใช่
อาจารย์
คุณ
เด็กมาถามเรื่อง RMF ค่ะคุณการอะไรอย่างเงี้ย
ขอฟ้องคุณผู้ชมค่ะอายุ
อืม
20 อยากลง RMF แบบเนี้ยคุณครูก็จะถามกลับไปทันที
หนูยังไม่เสียภาษีเลยลูก
ใช่ หนึ่งเนี่ยนะคะไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องรู้ว่าไอการลงทุนเนี้ยจุดดีจุดเด่นจุดด้อยมันเป็นยังไงอ่ะอย่าง
อืม เออ
RMF มันคือกองทุนชนิดหนึ่ง
เออ
ที่เขาอยากให้เราลงยาวๆมีเงินใช้ตอน 55
อืม
และระหว่างทางก็จะช่วยเรื่องประหยัดภาษี
อืม ประหยัดภาษีดังนั้นอาจจะไม่ตอบโจทย์
ไม่เหมาะกับหนู <laughs> ใช่หนึ่งหนูยังอีกยาวไกล
งั้นหนูเหมาะอะไรดีเออ
เดี๋ยวสองหนูยังไม่เสียภาษี
เออหนูยังไม่เสียภาษี
อ่ะแล้วหนูเหมาะกับอะไร
เออ
อันนี้คอหอสตนะฮะ
อืม
ความเห็นส่วนตัวก็เวลาแนะนำเด็กๆเนี่ย
อ่า เนี่ยอาจารย์อะอยู่ในโลกโซเชียลมากชอบใช้ตัวย่อ <laughs> ป้าก็งงคอหอสตออะไรอย่างเงี้ยเออ
ความเห็นส่วนตัว
อ่ะ
เด็กโซเชียลมันขี้เกียจพิมพ์
เออเออ
จะพิมพ์สั้นๆกระชับกระชับอ่ะความเห็นส่วนตัวคิดว่าเด็กเนี่ยเขาเสี่ยงได้เยอะ
เออ อืม
คือล้มล้มแล้วลุกไว
อืม
ลุกไวและแผลหายเร็ว
อืม
รุ่นเราเนี่ยล้มแล้วลุกยาก
ลูกยาก
กว่าจะลุกขึ้นมาได้กว่าจะมาประสานไขข้อได้
อะไรไม่มี
<laughs> อะไรหายากเพราะฉะนั้นรุ่นเด็กๆเนี่ยเอาจริงเลยนะคะเสี่ยงได้เยอะทีเดียว
อืม อืม
ก็ถ้าแนะนำเนี่ยปกติเวลาแนะนำนักศึกษาก็จะบอกว่าหุ้นก็น่าสนใจ หุ้นกับกองทุนรวม จะแนะนำ2ตัว
หุ้นกับกองทุนรวม
กองทุนรวมมันมีจุดเด่น
อืม อืม
คือใช้ตังค์น้อยๆอ่ะ
อ่า
500ก็ลงได้แล้ว
นะ dollar cost average ไปตั้งแต่แบบเด็กๆโห
แล้วถ้า ใช่ถ้าใช้เทคนิค dollar cost ก็คือ หนูคะหนูประหยัดกาแฟ 7-8 แก้วเนี่ย
อืม
หนูลงทุนได้ทุกเดือน
อืม
เดือนละ500 500 500 4 ปีเรียนจบเนี่ยได้เงินเป็นก้อน
อืม อ่ะเราลองคิดง่ายๆนะอาจารย์ พ่อแม่ให้ตังค์มาเดือนเดี๋ยวนี้นักศึกษาได้เดือนเท่าไหร่
มันแล้วแต่ช่วงมันกว้างมาก
อืม
ก็ประมาณ 8,000 ขึ้นไปจนถึงหมื่นกว่า 20,000 นะคะ
อืม
แต่บ้านไหนให้คุณลูกเดือนละ 20,000 เนี่ยน่าตีมากเลย
ฮะ
มันเยอะไป
อย่าให้อาจารย์รู้นะพ่อแม่ดูแล้วอย่าให้อาจารย์รู้
<laughs> รู้ อาจารย์ชลารู้เพราะว่าสำรวจทุกเทอม
เนี่ยอาจารย์อะชอบไปซอกแซกเรื่องเด็กไง
<laughs> ชอบไปถาม
ชอบไปถามเด็กโอ้พ่อแม่พ่อแม่
ไม่ใช่เราสำรวจด้วยนี่เลย Google Form ถามเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ
อายุเท่าไหร่ได้เงินเดือนละเท่าไหร่
เด็กที่ได้เงินเยอะสุดมาเท่าไหร่ ที่อาจารย์เคย
ประมาณ 20,000 ประมาณ 20,000 แต่น้อยๆสักบางคนได้เป็นรายอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละพัน
อืม อื
เงี้ยหรือเดือนละ 5,000 อย่างเงี้ยก็มี
ม อ่ะสรุปแต่ว่า
อยู่แถวๆ 8,000
อ่ะง่ายๆเลยสมมติหักจิปาถะแล้วหักค่าอายไลเนอร์เด็กแล้วอะไรพวกนี้ลิปสติกหรือเดือนละ500เอามา
เฉลี่ย ลิปสติก
dollar cost ในอายุ20อาจารย์
ใช่
คิดดูสิ
ทบไปเรื่อยๆ
60เด็กคนนี้มันจะยังไงเนี่ย
โหเป็นเรียกว่าเกษียณบนกองเงินอะ
ถ
ถูกไหมูอ๋อ
ก
เพราะจริงๆอะถ้าเราสามารถทำอันนี้เป็นจริงๆมันใช้ทั่วโลกนะคะในทั่วโลกเนี่ยเขาจะเรียกว่า
อืม
automatic millionaire
อืม
คือเป็นเศรษฐีแบบอัตโนมัติ
เหมือนเดินขึ้นบันไดเลื่อน
<laughs> ค่อยๆไป
เราจะไม่เหนื่อยกับการเดินขึ้นบันไดเราจะแบบว่า
ใช่คือเราไม่ต้องออกแรงมาก
แล้วคิดดูสิถ้าเด็กคนนี้รู้จักคำนี้ตั้งแต่อายุ20อ่ะ
ก็ดูคลิปนี้รวยแน่
เออหนูอันนี้เลยนะลูกแบบว่าเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องสวิงสวายไปเป็นแบบหนูจะต้องแบบเป็นเก๋ไก๋สไลเดอร์แบบว่ายูทูบเบอร์
เดือนละ 800,000 900,000อะไรไม่
เอา soft ๆของเราไปเดือนละ500เงินเหลือค่าขนมนะแล้วไป dollar cost เนี่ยเปิดพอร์ตแล้วไปลงทุนในกองทุน
คือ นี่ไอ้สวิงสวายอะ
อืม
ทำได้ก็ทำไป
อืม
แต่ว่าอันนั้นมันไม่แน่นอน มันอาจจะแวบๆได้3ปี 5ปี
อืม อืม อืม
แต่ว่าเรามีฐานที่มั่นคง
ใช
เดือนละ 500เดือนละ1,000เดือนละ500 สะสมไปไอ้ตรงนั้นก็ลองเป็นประสบการณ์เป็นอะไรก็ทำ
่ ใช่ อืม ใช่ถ้าหนูทำได้อ่ะทำไปยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไปอืม
นะคะ ใช่ ก็ ไปเลือกกองทุนรวมคือกองทุนรวมในประเทศไทยเนี่ยมี 1,000 กว่ากองนะเยอะมาก
อืม อืม
มันต้องโดนเราบ้างอ่ะสัก 2-3 กองอ่ะ
ถ้าเป็นเด็กควรจะกองทุนหุ้นไหมอาจารย์
ก็ได้อยู่ค่ะ
มันก็ยังเสี่ยงได้
ใช่เขายังเสี่ยงได้แล้วก็มันไม่เขาเรียกอะไรคะถ้าเราใช้เงินน้อยๆอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ลงไปยาวๆอ่ะต่อเนื่องเอางี้นะง่ายๆที่สุดคิดอะไรไม่ออกไป
อืม
search ไปหา
อืม
คำว่ากองทุนดัชนี
อืม
อันนี้จะช่วยคือกองทุนรวมมัน safe หลายอย่างเนาะ
อืม
มันใช้เงินน้อยแล้วมันก็ มีคนคอยดูแลให้เราเราก็แค่เลือกขึ้นมาสักกองนึงแล้วก็ให้มันตัดเงินเราลงอัตโนมัติแต่นี้พวกกองทุนรวมหุ้นกองทุนรวมดัชนีก็แปลว่าเขาเอาเงินเราเนี่ยไปลงในหุ้นตัวนี้ให้เราเราไม่ต้องไปลงเองงั้นผู้จัดการกองทุนเขาดูแลให้เขากระจายความเสี่ยงให้ถามว่ามันมีความเสี่ยงมากกว่ากองทุนอื่นๆใช่ไหมตอบเลยว่าใช่
อืม อืม อ่ะ อืม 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 อืม
แต่ มันก็คาดหวังผลตอบแทนได้มากกว่า
อืม
แล้วไม่ขี้เหร่นะกองทุนรวมอ่ะคุณการ
อืม
ระยะยาวเนี่ยเป็นกอบเป็นกำ
เป็นกอบเป็นกำใช่นี่แต่ถ้าบอกเด็กบอกจานฮะแต่ถ้าอยากลงทุนในหุ้นน่ะเออ
ใช่ ใช่ สายหุ้นสายหุ้น สายซิ่งสายซิ่ง
น้องหุ้นน้องหุ้น
ก็เปิดพอร์ตเลย
เออ
อัชราจะบอกแบบนี้นะจะพูดแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะคือ คนมันอยากทำอ่ะ มีใจมันมาเราอย่าไปห้าม
อาจารย์ อาจารย์เคยห้ามเด็กไหม
ไม่ห้ามแต่จะถามแบบนี้
ว่า
ถามว่าหนูมีเงินจะเล่นหุ้นเท่าไหร่
เออ
สมมติคุณการบอกมี 30,000
อ่ะเด็กเคยบอกอาจารย์เท่าไหร่
เขาก็บอกประมาณ 30,000
อ่ะ
อัชราก็จะบอกว่าเปิดเลย 10,000
อ๋อ
คืออย่าลงทั้งหมด
อืมอืมอืม
ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อน
นางให้เด็กกักไว้
ใช่เราต้องกักไม่เดี๋ยวหมดตัวแล้วโทษเรา
<laughs> นางให้เด็ก
ใช่ไหม
นี่ไง อาจารย์นี่แหละเออ่
อาจารย์ ใช
อัชรานี่แหละทำนะมันก็ไปบอกเพื่อนอัชราทำกูเจ๊งมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ทำหมดตัว พี่อัชชานี่แหละ เพราะฉะนั้นจะบอกว่า1หนูมีเงินเท่าไหร่
เออ
ลงไป1ใน 3 1ใน3หมดเลิกถือว่าลงทะเบียน
อืม อืม
ถ้ามันเริ่มโตเนาะมันไปได้ก็หยอดลงไปเพิ่ม
อืม อ่ะ
ทีละ 5,000 5,000 5,000 อย่างนี้
เออ
งั้นคือถ้าเราไม่ได้ทดลองเล่นจริงๆเนี่ย
อืม
มันไม่รู้อ่ะ
เอาจริงๆด้วยวุฒิภาวะ
มันไม่รู้เอาจริงนะ
เด็กก็เหมาะใช่ไหมอาจารย์ที่จะเล่นหุ้นได้อะ
เหมาะเพราะว่าเขา search เก่ง
อืม
นักศึกษาเนี่ยเขาหาเก่งเขามีทักษะ digital literacy เนาะหาข้อมูลใช่
มากกว่าที่เราคิด
มันพอเขาเริ่มปักหลักสนใจลงไปที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาลึกๆๆๆๆเขาหาในอินเทอร์เน็ตใน
เออ
Google เยอะแยะเลยแล้วเขาก็ไปดูคลิปดูอะไรมันแทนที่เขาจะไปเล่นเกม
อื ม เออ
ก็เอาเวลามา
เล่นหุ้น
หาข้อมูลมาตะลุยเล่นหุ้นแทนที่จะไปเติมเกม
อืมอืม
ก็มาเติมหุ้น
เติมหุ้น
มันโดยไลฟ์สไตล์ของเด็กอ่ะเขาอยู่หน้าจอได้นานๆเอา
อืม แต่เดี๋ยวนี้ไงอย่างที่บอก
ก็ ลุยไปเลย
เด็กไม่ได้จบอยู่แค่หุ้นกับกองทุนแล้ว โดดไป
<laughs> ใช่ใช่ใช่
คริปโต
คริปโต
ไปบิตคอย
อันนี้ถ้ามี 30,000ก็ลง2,000พอเพราะหมดตัวแน่
อืม อืม
<laughs> คือในช่วงนี้มันยังไม่เสถียร
อืมอืม
ใช่ไหมคะมันยังมีความไม่แน่นอนสูง
เอออ่ะอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเด็กเดินมาอาจารย์ฮะอยากลงทุนบิตคอยอ่ะมือคันแย่แล้วฮะอาจารย์แนะนำว่าไงดี
ก็จะถามเหมือนเดิมว่ามีเงินเท่าไหร่
อืมอืมอืม
สมมติว่าบอกว่า30,000เนี่ยเงินเย็นเจ๊งไม่เดือดร้อน
อืม อ่ะ
ก็จะบอกเลยว่าไม่เกิน5,000เปิดพอร์ตไปเลย
อ่ะ
คือถ้าเราไปห้ามเขาเนี่ย
อืม
มันเหมือนเขายิ่งอึดอัดอะค่ะเขาก็จะต้องลงแล้วถ้าเขาไม่ได้ลงอย่างถูกต้องอะ
อืม อืม
30,000มันจะหมดไปภายในนับหน่วยชั่วโมงยังได้เลย
อืมอืม
งั้นก็ลุยไปสัก5,000
อ่า
ลุยไปก่อนแต่อีกนิดเดียวสุดท้าย
อ่ะ อ่ะ
Forex อย่าพึ่ง
อะไรอย่าเพิ่ง
มันมีความเสี่ยงด้วยปัจจัยหลายอย่างเยอะมากแล้วก็ประเทศไทยมันโดยกฎหมายมันยังไม่ได้
อืม อืม
งั้นก็ใจเย็นค่อยเป็นค่อยไป
อ่ะ ก็ออเดอร์กระจายในหุ้นกองทุนอะไรไปก่อน
ใช่
soft ๆยังไม่ต้องไปถึง Bitcoin Forex อะไรต่างๆนานารวมถึง RMF ด้วยนะลูกยังไม่เสียภาษีนะลูก
ใช่
<laughs> วันนี้น้องๆที่ฟังอยู่แล้วฝากคำถามเนาะว่าเนี่ยอาจารย์คะอยากลงทุนได้รู้แน่ว่าลงทุนอะไรดีนะแต่ก็ติดตามเราค่ะมันนี่มันแน่ได้รู้เรื่องราวข้อมูลเรื่องของเงินเงินทองทองแบบนี้แหละก็เดี๋ยวชวนอาจารย์ลักษณ์มาคุยหรือว่าบางครั้งเดี๋ยวอาจจะแบบมีพี่ลูกหมูมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ อ่าได้
มาตั้งวงเมาส์กันครั้งหน้าจะคุยเรื่องอะไรต้องติดตามมันนี่มันแน่ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วกินกาแฟก่อนชน
จิบกาแฟก่อน
ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้กด Subscribe KanClub ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะ